คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาวัดพิชโสภาราม ฟังธรรมะกับสาระดีๆ FM 102.75 MHz ตั้งอยู่เลขที่ 43 หมู่ 2 ตำบลแก้งเหนือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี รหัสไปรษณีย์ 34170 หมายเลขโทรศัพท์ 092-909-2554 ได้รับอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงสำหรับบริการสาธารณะ เลขที่ BO-S10010-0486-56 รายการต่อไปขอเชิญท่านผู้ฟังรับฟังรายการธรรมะจากพระไตรปิฎก บรรยายโดยอาจารย์อาจิต โตเกียรติรุ่งเรือง ขอเชิญท่านผู้ฟังรับฟังได้แล้วครับ
สถานีพระพุทธศาสนา ฝากเพลงลอยมาย้ำชาวพุทธสร้างบุญ ธรรมะจะติด
ขันธยมกะ 1. ปัญญัตติวาระอุเทศ 1. ขันธ์ห้า คือ 1. รูปขันธ์กองรูป 2. เวทนาขันธ์กองเวทนา 3. สัญญาขันธ์กองสัญญา 4. สังขารขันธ์กองสังขาร 5. วิญญาณขันธ์กองวิญญาณ 1. ปทโสธนวาระ อนุโลม 2. รูปเป็นรูปขันธ์ใช่ไหม รูปขันธ์เป็นรูปใช่ไหม เวทนาเป็นเวทนาขันธ์ใช่ไหม เวทนาขันธ์เป็นเวทนาใช่ไหม สัญญาเป็นสัญญาขันธ์ใช่ไหม สัญญาขันธ์เป็นสัญญาใช่ไหม สังขารเป็นสังขารขันธ์ใช่ไหม สังขารขันธ์เป็นสังขารใช่ไหม วิญญาณเป็นวิญญาณขันธ์ใช่ไหม วิญญาณขันธ์เป็นวิญญาณใช่ไหม ปัจจนีกะ 3. สภาวธรรมที่ไม่เป็นรูป ไม่เป็นรูปขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นรูปขันธ์ไม่เป็นรูปใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นเวทนา ไม่เป็นเวทนาขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นเวทนาขันธ์ไม่เป็นเวทนาใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นสัญญา ไม่เป็นสัญญาขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นสัญญาขันธ์ไม่เป็นสัญญาใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นสังขารไม่เป็นสังขารขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นสังขารขันธ์ไม่เป็นสังขารใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นวิญญาณไม่เป็นวิญญาณขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นวิญญาณขันธ์ไม่เป็นวิญญาณใช่ไหม 2. ปทโสธนมูลจักกวาระ อนุโลม 4. รูปเป็นรูปขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นเวทนาขันธ์ใช่ไหม รูปเป็นรูปขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นสัญญาขันธ์ใช่ไหม รูปเป็นรูปขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นสังขารขันธ์ใช่ไหม รูปเป็นรูปขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นวิญญาณขันธ์ใช่ไหม 5. เวทนาเป็นเวทนาขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นรูปขันธ์ใช่ไหม เวทนาเป็นเวทนาขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นสัญญาขันธ์ใช่ไหม เวทนาเป็นเวทนาขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นสังขารขันธ์ใช่ไหม เวทนาเป็นเวทนาขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นวิญญาณขันธ์ใช่ไหม 6. สัญญาเป็นสัญญาขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นรูปขันธ์ใช่ไหม สัญญาเป็นสัญญาขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นเวทนาขันธ์ใช่ไหม สัญญาเป็นสัญญาขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นสังขารขันธ์ใช่ไหม สัญญาเป็นสัญญาขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นวิญญาณขันธ์ใช่ไหม 7. สังขารเป็นสังขารขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นรูปขันธ์ใช่ไหม สังขารเป็นสังขารขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นเวทนาขันธ์ใช่ไหม สังขารเป็นสังขารขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นสัญญาขันธ์ใช่ไหม สังขารเป็นสังขารขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นวิญญาณขันธ์ใช่ไหม 8. วิญญาณเป็นวิญญาณขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นรูปขันธ์ใช่ไหม วิญญาณเป็นวิญญาณขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นเวทนาขันธ์ใช่ไหม วิญญาณเป็นวิญญาณขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นสัญญาขันธ์ใช่ไหม วิญญาณเป็นวิญญาณขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นสังขารขันธ์ใช่ไหม ปัจจนีกะ 9. สภาวธรรมที่ไม่เป็นรูปไม่เป็นรูปขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นเวทนาขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นรูปไม่เป็นรูปขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นสัญญาขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นรูปไม่เป็นรูปขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นสังขารขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นรูปไม่เป็นรูปขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นวิญญาณขันธ์ใช่ไหม 10. สภาวธรรมที่ไม่เป็นเวทนาไม่เป็นเวทนาขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นรูปขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นเวทนาไม่เป็นเวทนาขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นสัญญาขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นเวทนาไม่เป็นเวทนาขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นสังขารขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นเวทนาไม่เป็นเวทนาขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นวิญญาณขันธ์ใช่ไหม 11. สภาวธรรมที่ไม่เป็นสัญญาไม่เป็นสัญญาขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นรูปขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นสัญญาไม่เป็นสัญญาขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นเวทนาขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นสัญญาไม่เป็นสัญญาขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นสังขารขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นสัญญาไม่เป็นสัญญาขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นวิญญาณขันธ์ใช่ไหม 12. สภาวธรรมที่ไม่เป็นสังขารไม่เป็นสังขารขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นรูปขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นสังขารไม่เป็นสังขารขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นเวทนาขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นสังขารไม่เป็นสังขารขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นสัญญาขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นสังขารไม่เป็นสังขารขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นวิญญาณขันธ์ใช่ไหม 13. สภาวธรรมที่ไม่เป็นวิญญาณไม่เป็นวิญญาณขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นรูปขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นวิญญาณไม่เป็นวิญญาณขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นเวทนาขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นวิญญาณไม่เป็นวิญญาณขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นสัญญาขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นวิญญาณไม่เป็นวิญญาณขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นสังขารขันธ์ใช่ไหม 3. สุทธขันธวาระ อนุโลม 14. รูปเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นรูปใช่ไหม เวทนาเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นเวทนาใช่ไหม สัญญาเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นสัญญาใช่ไหม สังขารเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นสังขารใช่ไหม วิญญาณเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นวิญญาณใช่ไหม ปัจจนีกะ 15. สภาวธรรมที่ไม่เป็นรูปไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นรูปใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นเวทนาไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นเวทนาใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นสัญญาไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นสัญญาใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นสังขารไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นสังขารใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นวิญญาณไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นวิญญาณใช่ไหม 4. สุทธขันธมูลจักกวาระ อนุโลม 16 รูปเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นเวทนาใช่ไหม รูปเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นสัญญาใช่ไหม รูปเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นสังขารใช่ไหม รูปเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นวิญญาณใช่ไหม 17 เวทนาเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นรูปใช่ไหม เวทนาเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นสัญญาใช่ไหม เวทนาเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นสังขารใช่ไหม เวทนาเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นวิญญาณใช่ไหม 18 สัญญาเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นรูปใช่ไหม สัญญาเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นเวทนาใช่ไหม สัญญาเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นสังขารใช่ไหม สัญญาเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นวิญญาณใช่ไหม 19 สังขารเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นรูปใช่ไหม สังขารเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นเวทนาใช่ไหม สังขารเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นสัญญาใช่ไหม สังขารเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นวิญญาณใช่ไหม 20 วิญญาณเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นรูปใช่ไหม วิญญาณเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นเวทนาใช่ไหม วิญญาณเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นสัญญาใช่ไหม วิญญาณเป็นขันธ์ใช่ไหม ขันธ์เป็นสังขารใช่ไหม ปัจจนีกะ 21 สภาวธรรมที่ไม่เป็นรูปไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นเวทนาใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นรูปไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นสัญญาใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นรูปไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นสังขารใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นรูปไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นวิญญาณใช่ไหม 22 สภาวธรรมที่ไม่เป็นเวทนาไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นรูปใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นเวทนาไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นสัญญาใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นเวทนาไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นสังขารใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นเวทนาไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นวิญญาณใช่ไหม 23 สภาวธรรมที่ไม่เป็นสัญญาไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นรูปใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นสัญญาไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นเวทนาใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นสัญญาไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นสังขารใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นสัญญาไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นวิญญาณใช่ไหม 24 สภาวธรรมที่ไม่เป็นสังขารไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นรูปใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นสังขารไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นเวทนาใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นสังขารไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นสัญญาใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นสังขารไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นวิญญาณใช่ไหม 25 สภาวธรรมที่ไม่เป็นวิญญาณไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นรูปใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นวิญญาณไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นเวทนาใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นวิญญาณไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นสัญญาใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นวิญญาณไม่เป็นขันธ์ใช่ไหม สภาวธรรมที่ไม่เป็นขันธ์ไม่เป็นสังขารใช่ไหม ปัญญติวาระอุเทศจบ
ธรรมคำสอนให้เกิดขึ้นในจิตใจของคนเป็นสิ่งที่ประเสริฐ ว่าการให้ธรรมะเป็นทานมันประเสริฐยังไงให้สติให้ปัญญา มันละชั่วทำดีน่ะ ธัมโมจะเทสิโตพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแล้วนะ นิยานิโกนำผู้ปฏิบัติออกจากทุกข์ถอนความเห็นผิดนั่นเอง เนี่ยญาติโยมทั้งหลายว่าอานุภาพของการให้ธรรมะเป็นทาน เป็นปัจจัยนำไปสู่ความพ้นทุกข์แม้เราจะไม่มีโอกาสได้เจริญสมาธิเจริญวิปัสสนา แต่เราให้ กำลัง สร้างธรรมะอันนี้แหละเขาเรียกว่ากองทุนหนุนกองธรรม เพื่อเผยแผ่พระธรรม เนี่ยท่านบอกว่ามีผลมีอานิสงส์มาก ในบรรดาวัตถุทานทั้งหลายและธรรมทานถือว่าเป็นยอดนะถือว่าเป็นยอด ให้ข้าวให้น้ำยังมีโอกาสให้ในยุคบางสมัยแต่ธรรมะถ้าพระพุทธเจ้าไม่อุบัติขึ้นมาในโลกแล้วเนี่ย โลกเนี้ยแทบจะหาประทีปคือแสงสว่างยากเหลือเกิน เราก็ต้องมาสร้าง ทำไงว่าจะให้คนทั้งหลายมีสติปัญญาให้สติปัญญาแก่ท่านสติปัญญานั้นสะท้อนถึงตัวเรา อาตมาก็เลยชวนญาติโยมสร้าง พระธรรมคือการประกาศธรรมเผยแผ่ธรรม ทางสถานีวิทยุพระเจ้าพระสงฆ์ ที่ออกรายการธรรมะทางวิทยุก็เหมือนกันคิดเหมือนกัน ถ้ามีกองทุน เราก็จะไม่ต้องพะวงกังวลเรื่องค่าสถานี ต้องพูดเรี่ยไรกันซ้ำแล้วซ้ำอีก ญาติโยมเบื่อหน่ายกันนะ ญาติโยมได้ฟังธรรมะทุกวัน ปัจจุบันทุกวันนี้ ท่านเหล่านี้ พระเจ้าพระสงฆ์เหล่านี้เห็นความสำคัญก็เลยทำขึ้นมาด้วยกำลังแข้งของตัวเอง เพราะฉะนั้นจะไปว่าไปตำหนิท่านเหล่านั้นไม่ได้ และญาติโยมไม่เข้าใจก็ไปตำหนิ โอ้ย พระเหล่านี้เรี่ยไรเหลือเกิน เพราะฉะนั้นก็สิ่งนี้ฝากญาติโยมสาธุชนทั้งหลายว่า การสร้างบุญสร้างกุศลให้ทาน แล้วก็อุทิศส่วนบุญให้แก่ญาติพี่น้อง วันตรุษ วันสงกรานต์ วันตรุษจีน ทำบุญให้ทาน แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษของเรา รักษาศีล ก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษของเราที่เป็นเทพเจ้าเหล่าเทวา เจริญภาวนาไหว้พระสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมก็อุทิศส่วนบุญให้แก่เหล่าเทพเทวา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแก่ญาติพี่น้อง นี่เรื่องของการทำบุญ บุญที่เราทำแล้วมันก็จะเป็นปัจจัยนำไปสู่ความพ้นทุกข์ ถึงสุขอันเกษมศานต์ ถึงทางพระนิพพานพ้นโศกวิโยคภัยดังกล่าว ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ก็นำเรื่องของการให้ธรรมะเป็นทาน ให้ญาติโยมได้ฟัง ขอความผาสุก ความสวัสดี ความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังและผู้สนับสนุนรายการ โดยทั่วถึงกันจงทุกท่าน ขอเจริญพร